Khonkaen Smart City Model Safety and Security Aspect นะคะ
ครับก็ ตกลงมีเวลาเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้น00อยู่เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวลอง test สไลด์นิดนึงนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่ให้ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับได้เข้ามา present ในงานในครั้งนี้นะครับผมจริงๆขอสไลด์ด้วยนะ จริงๆวันนี้หัวข้อเวลาเราพูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยอะนิดนึงนะครับผม สไลด์ยังไม่ขึ้น โอเคมาแล้ว ตรงนี้ขึ้นแล้วนะ ก็คือหัวข้อเราจะพูดเยอะนิดนึงนะครับแต่พอดีเวลาน้อยผมอาจจะขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะครับทุกท่านถ้าสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะครับขอนแก่นจริงๆเราทำเรื่องจริงๆคือทำเรื่อง Smart City นะครับ Smart City วันนี้เราก็จริงๆใน Smart City เนี่ยใน Living เนี่ย Smart Living เนี่ย Smart City แบ่งออกเป็น7ด้านแต่จริงๆเรื่อง Safety เนี่ยจะอยู่ใน Smart Living นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เราก็จะบอกว่าขอนแก่นโมเดลนะครับเรื่องของ Smart City มาได้อย่างไรนะครับข้อ2ก็คือ Smart City จริงๆแล้ว มันคืออะไรนะครับผมข้อ3ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตแตะเรื่องดิจิตอลนิดนึงเนาะก็คือเรื่องบล็อกเชนนะครับที่เราใช้ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับเป็นละการสร้างเป็น virtual income ลงมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ impact นะครับของงานนี้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำแบบนี้ได้ในทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมครับขอนแก่นโมเดลนะฮะจะมีของอยู่เยอะพอสมควรนะครับวันนี้เราคุยเรื่อง safety ใน Smart Mobility ใน Smart Living ของเราเนี่ยท่านจะเห็นนะครับนะฮะอย่างเช่นตัวเรื่อง safety โรงพยาบาลของเราที่ขอนแก่นดีมากขอนแก่นไม่มีหมอนะครับ ขอนแก่นมีแต่อาจารย์หมอเพราะว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่เป็นนะฮะโรงเรียนแพทย์นะครับแล้วก็ City นะฮะ Wi-Fi ก็คือเรามีฟรี Wi-Fi สำหรับพวกเรื่องอย่างนี้ตอนนี้ Safety ขอนแก่นคืออะไรครับเราอาศัยเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์เรื่องเสียงครับอนาคตเทศบาลจะคุยเรื่องเซ็นเซอร์เรื่องเสียงอย่างเช่นมีเสียงปืน มีเสียงรถยนต์ดังมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ Face Detection นะฮะ Safety and Emergency นะครับตัวนี้นะครับอย่างเช่นถ้าได้ยินเสียงปืนขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแจ้งเตือนไปที่ไหนนะครับแล้วก็ Creative District ก็คืออันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการพูดคุยกันวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยแล้วพวกยูทำเรื่องพวกนี้จะทำได้อย่างไรนะครับเราก็มาตรงที่ว่า Smart City ไม่ใช่เรื่องของการ เทคโนโลยี Smart City เป็นเรื่องของ Multi Discipline ครับ Multi Discipline หมายความว่าเราต้องเอาศาสตร์หลายอย่างมารวมกัน วันนี้ไม่ใช่สังคมศาสตร์ แล้วก็ฝ่ายสายวิทย์สายศิลป์เราต้องเอาสายวิทย์สายศิลป์มารวมกันแล้ววันนี้นะครับ วันนี้เราขอนแก่นตอนคิดออกมาเนี่ยเรามีความเชื่อว่าวิธีพัฒนาจังหวัด วิธีพัฒนาประเทศเนี่ยต้องมีแบบใหม่ วันนี้เราไม่ค่อยมีความเชื่อกับการที่นักการเมืองนะครับ นอกจากวันนี้ที่เราเลือกตั้งผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นความหวังครับ แต่เมื่อ 40 ปีที่ก่อนเราก็มีความหวังแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการที่เราจะไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นเนี่ยมันไม่ดี เพราะฉะนั้นขอนแก่นก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีความหวังของเราเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ปัญหาของประเทศไทยครับทุกท่านเห็นใช่ไหมครับ ทั้งรัฐบาล นักการเมืองแต่สุดท้ายครับอันสุดท้ายครับความเหลื่อมล้ำครับในประเทศไทย Smart City ทำไปทำไมครับ เมื่อกี้แบบที่บอก start with why Smart City ทำไปเพื่อลดความยากจนครับ ลดความเหลื่อมล้ำครับ แล้วก็เพิ่มความโปร่งใส นี่คือ key ของขอนแก่นแค่ 3 ตัว มาดูpain point ประเทศไทยครับ ถ้าท่านดูท่านจะเห็นนะครับตรงนี้ว่าประเทศไทยมีเงินอยู่ 3 ล้านล้านครับปีที่แล้ว 3 ล้านล้านเอาไปงบอุดหนุนก็คือเงินเดือนครับล้านล้านไปที่ท้องถิ่น อีก6แสนล้านครับเราไปงบบุคลากร รายจ่ายอื่นๆนี่คือจ่ายหนี้เขาจ่ายดอกเขาเนี่ยประมาณ 700,000 กว่าล้าน เรามีงบพัฒนาอยู่4แสนล้านครับ460,000 ล้าน เยอะนะครับ460,000 ล้านลองหาร 76 จังหวัดสิครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่พอมาดูจริง ๆ เงินมันไปไหน 460,000 ล้านส่วนใหญ่ อยู่ที่ จังหวัดกรุงเทพมหานครครับนะฮะทั้งโครงการมูลค่าโครงการเยอะที่สุด ทั้งจำนวนโครงการเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจะเห็นแล้วว่าวันนี้ประเทศไทยเกิดความเหลื่อมล้ำด้านงบประมาณ เพราะฉะนั้นแต่เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกรุงเทพเอาเงินมาให้ขอนแก่น เราก็ไปขอรัฐบาลว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าเราขอทำกันเอง แล้วรัฐบาลจะให้เราทำกันเอง แล้วหาตังค์กันเองได้ไหม สร้างกระเป๋าให้จังหวัดขอนแก่นเลยได้ไหมนะครับแบบที่ไอน์สไตน์พูดประโยคนี้แหละครับบอกว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นนะครับทำสิ่งเดิมๆแต่หวังผลลัพธ์ที่แตกต่างนะครับวันนี้พวกเรายังทำสิ่งเดิมๆอยู่นะครับและเรากำลังหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างอยู่ในประเทศเรา ยกเว้นที่พวกเราทำอยู่ที่ขอนแก่นตรงนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ2 นาที เสียงไม่น่ามีนะครับ คือคนสองคนนี้เขาติดอยู่บันไดครับ ปุ๊บบันไดเลื่อนเขาเสียครับ พอบันไดเลื่อนเสียท่านขึ้นมาเนี่ยถ้าบันไดเลื่อนเสียท่านทำไง ท่านก็เดินนะฮะ แต่อันนี้อุปมาอุปไมยก็คือว่าเหมือน
เดี๋ยวก็มีคนมา มีผู้ใดอยู่บ่
ครับ
มีโทรศัพท์บ่คะ โอ้ บ่มี โทษหลายๆ มีผู้ใดอยู่แถวนี้บ่ โอ้
นี่คือประชาชนไทยสมัยก่อน
อันผมค่าอยู่หมองนี้นี่เทิงบันไดเลื่อนเนี่ย ผมต้องการความซอยเหลือตอนนี้ ผู้ใดก็ได้ ได้โปรดซอยแหน่ซอยหมู่ข่อยแหน่
ซอยแน่
<laughs> ผมบ่อยากสิเสียเลย นี่ตั๋วหมู่ข่อยแม่นบ่เนี่ย
ฉันสิบ้าตาย
เฮาน่าสิได้ส่ำนี้ล่ะ
แล้วทำไงครับ เราก็รอที่บันไดครับ ความหวังก็มาครับ
สวัสดีครับ บ่ต้องห่วงครับ ผมสิเฝ้าซ่อมให้ทันทีเลยครับ
นี่ครับ
เขาบอกว่าเขาซ่อมได้
นักการเมือง ที่ทุกท่านหวังมาแล้วครับ
<laughs> ต้องจังซี่แน่แหม
นักการเมืองขึ้นบันไดเลื่อนจะมาช่วยท่านครับ
ใครแน่อยู่ เขาบอกว่าเขาซ่อมได้
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อ ไม่ยังอีกเนาะ
บันไดเลื่อนเขาก็เสียครับ
ไม่หยังล่ะครับปัญญานะ
เขาซ่อมบันไดเลื่อนของเขาเองไม่ได้นะครับ ทุกคน3คนนี้สุดท้ายจบด้วยการที่ทุกคนนั่งอยู่บนบันไดเลื่อน แล้วก็รอไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะทำให้พวกเราคิดว่าการเดินบนบันไดเลื่อนนั้นผิด ตอนที่ขอนแก่นพัฒนาเมืองเริ่มเดินบนบันไดเลื่อนครั้งแรกเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว พวกเราก็มันเดินก็มันไม่เลื่อนขึ้นไปสักทีเราก็เดินสิวะใช่ไหมพอเดินเนี่ยมีอาจารย์หลายคนมาบอกว่ามันผิด คนเหล่านี้แหละครับที่ขอนแก่นพ่อค้าขอนแก่นมารวมตัวกันบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเคลื่อนไม่ได้นะถ้าปล่อยมันเป็นอย่างนี้มันเคลื่อนต่อไม่ได้เราเลยตั้งบริษัทชื่อขอนแก่นพัฒนาเมืองขึ้นมาครับขอนแก่นพัฒนาเมืองตัวย่อคือ KKTT คือขอนแก่นทิ้งแท้งขึ้นมานะฮะเราเริ่มต้นด้วยอะไรครับทำโครงการเหรอครับไม่ใช่ครับประเทศไทยต้องแก้ไขที่อะไรครับโครงสร้างใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าจะมาแก้กฎหมายที่กรุงเทพไม่ใช่ครับเราไปหากฎหมายที่มันสามารถเดินได้เช่นไปหาคสช.ไปหารัฐมนตรีมหาดไทยไปหากระทรวงคมนาคมไปหาเข้าครม.แล้วก็เข้าสำนักนายกประเทศไทยครับพี่ๆข้าราชการคือเฟืองอันใหญ่ครับพี่ๆข้าราชการพอมีกระดาษแบบนี้มาช่วยปุ๊บพี่ๆข้าราชการสามารถช่วยพวกเราเดินได้ครับนี่คือเป็นวิธีทำให้เมืองขอนแก่นสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยโครงสร้างครับนะฮะโครงสร้างขอนแก่นก็เลยมี2บริษัทครับขอนแก่นเป็นบริษัทที่มี1บริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองเมื่อกี้2กลายเป็นมีบริษัทคล้ายๆกับ KT ครับที่กรุงเทพมีฮะอันนี้เป็นบริษัทของเทศบาลครับ5เทศบาลรวมตัวกันแล้วก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาอันนี้เป็น เราเรียกว่า SPV Special Purpose Vehicle เพื่อให้ สิ่งที่ติดกับดักทั้งหลายในแง่กฎระเบียบนั้นสามารถมีความคล่องตัวได้พอทำไปปุ๊บเราก็ไปขอรัฐบาลทำโครงสร้างก็คือตัวรถไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่นะครับโครงสร้างมันคืออย่างนี้ครับ วิธีเดินของขอนแก่นคืออยากทำเรื่อง Smart Living มีเรื่อง Safety อยู่ข้างในทุกอย่างอยากทำหมดแต่เงินมันไม่มีครับตามที่ pain point เมื่อกี้ผมบอกท่านทำยังไงครับนี่ฮะเราไปขอสีชมพูคือรัฐบาลกลางสีน้ำเงินคือโครงสร้างรถไฟฟ้าข้างล่างคือแผน Smart City ที่ผมให้ดูสไลด์แรกอยู่ในขอนแก่น Smart City ยุทธศาสตร์จังหวัดขอนแก่นจัดหาทุนเองครับ มหาดไทยบอกว่าตั้งบริษัทได้นะฮะครม.บอกว่าเอาอนุมัติขอนแก่นทำเองกระทรวงคมนาคมบอกเอาผลการศึกษาไปกระทรวงเกษตรบอกเอาอยากได้ที่ดินเอาไปทำ TOD พัฒนาเมืองขอนแก่นทำรถไฟฟ้าแบบมีอสังหาริมทรัพย์ back ครับหมายความว่าเอาการพัฒนาที่ดินมา subsidize รถไฟฟ้าครับ ไม่ใช่แบบที่พวกเราทำอยู่วันนี้ที่กทม คือภาษีพวกเราทุกบาททุกสตางค์ subsidize อยู่ครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นโครงการที่ยั่งยืนคือเป็นโครงการที่มีกำไร เจ้าของโครงการคือเทศบาล อนาคตพอมีกำไรปุ๊บก็ listed เข้าตลาดหลักทรัพย์ กลตทำอะไรครับกลตก็เอากองทุน <coughs> ผู้มีรายได้น้อยให้จังหวัดขอนแก่น คนจนก็เก็บเงินในนี้ครับ save เงินลงมาเรื่อยๆ อนุญาตให้คนจนถือหุ้นบริษัทที่กำลังจะ listed เข้าตลาดได้ เท่ากับว่าถ้าบริษัทนี้อีก 4 ปีข้างหน้า listed ท่านก็คนจนก็จะได้อะไรครับ upside gain เหมือนกับท่านซื้อหุ้น แต่ท่านเป็นเจ้าของบริษัทนั้นเลยในราคา par นี่คือการเอาตลาดทุนลงมาให้คนที่ไม่มีโอกาสใช้แค่นั้นเอง บริษัทนี้หลังจาก listed เข้าตลาดเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นครับ มีเงินครับจำนวนมหาศาลประมาณ 7-8 หมื่นล้าน ก็สามารถลงมาพัฒนาจังหวัดของตัวเองได้ต่อไปในอนาคต โดยพึ่งพางบประมาณจากส่วนกลางน้อยที่สุด เฮ้ยแล้วถ้าคุมไม่ได้ทำยังไง เกิดผู้ว่าเขาไม่เอาด้วยข้าราชการเขาไม่เอาด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยออกคณะกรรมการพิเศษ เพื่อขับเคลื่อนนะครับ จังหวัดขอนแก่นมีท่านผู้ว่าแล้วก็มีเอกชนนั่งเป็นประธาน นี่คือคิดอะไรคือคิดในแง่ logic เป็นโครงสร้าง Ecosystem นะครับ เมื่อกี้เราใช้ตลาดทุนในการหาเงินใช่ไหมครับ เสร็จมันยังมีอีกครับ ทั้ง ICO STO ที่พวกท่านอาจจะต้องศึกษาต่อ วันนี้บริษัทผมชอทวี อันนี้อยู่ tower ที่นะที่ Times Square นะครับ ที่นิวยอร์กเรา listed เข้า NASDAQ เรียบร้อย Special Purpose Vehicle SPAC SPAC ก็คือ Special Purpose Acquisition Company เป็นบริษัทที่มีเงินครับ ที่มาลงทุนในประเทศไทยอะไรก็ได้ ในหัวข้อ Smart City ด้วย เพราะฉะนั้นเงินที่จะมาพัฒนาจังหวัดของพวกเรานั้น เราก็เริ่มหาได้แล้ว เรารู้ทางเราทดลองนะครับ จนได้ Smart City จริง ๆ คืออะไรครับ ถ้าท่านดู criteria ของ Smart City จริง ๆ ก็คือตัวนี้ครับ อันนี้เป็น criteria ผมดึง criteria ออกมาให้ท่านดู จริง ๆ เริ่มต้นด้วยครับ ทุนมนุษย์ครับ Human Capital ต่อด้วยอะไรครับ Social Cohesion ประเทศไทยถ้าคุยกันนะ มีความร่วมมือทางสังคมนะ ทุกอย่างสามารถทำได้ ท่านคิดว่า Smart City คือเรื่องของเทคโนโลยีเหรอ criteria เทคโนโลยีมันอยู่ล่างสุด เพราะอะไร วันนี้มีเงินเขาก็วิ่งมาขายท่าน วันนี้มีเงินปุ๊บหัวเว่ยก็วิ่งมา ใครก็วิ่งมา แต่ถ้าวันนี้ท่านจะทำไงให้คนคุยกันครับทำไงให้คนไม่ทะเลาะกันครับ ท่านใช้เวลากี่ปีครับ กว่าคนจะเลิกทะเลาะกันและคุยกันได้ ขอนแก่นใช้เวลามาจนถึงวันนี้ประมาณ 14 ปีที่พวกเราทำกันมา นี่คือโครงสร้างของ Smart City จังหวัดขอนแก่น ที่ผมบอกเมื่อกี้มี Smart Mobility Smart Living Smart Citizen พวกนี้ โครงสร้างนี่คืออะไรครับสำคัญที่สุดนี่คือ City Data Center SCOPC นะครับทำเหมือนปลูกต้นไม้อะ Smart City ดินคืออะไร เมื่อกี้ก็คือโครงการขนส่งมวลชน รถบัส Urban Design TOD ปุ๋ยคืออะไร ปุ๋ยก็คือเทคโนโลยีครับ แล้วก็มีการสื่อสาร แล้วพวกนี้ Data ทั้งหมดมาอยู่ที่ Smart City Operation Center อันนี้เกิดแล้วนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เพราะนี่ก็คือสิ่งที่เราเกิดขึ้น สไลด์นี้ท่านลองสแกนดูก็จะเห็นนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีพอร์ตแลนด์มาพูดที่จังหวัดขอนแก่นฮะให้เราฟัง เราไปเรียนรู้ที่พอร์ตแลนด์มาครับ การทำเมืองอย่างเช่นนะครับ growth boundary โตต้องมีขอบเขต อย่าไปโตกินที่ปลูกข้าวเขา เพราะว่ายังไงความมั่นคงทางอาหารสำคัญที่สุด เรื่อง mixed use เรื่อง density ที่ทำให้เกิดขนส่งมวลชนได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งในหลักการที่พวกเราทำที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้โลกเราไม่ใช่บอกว่ามีเงินแล้วชนะนะครับ วันนี้โลกเราบอกมีข้าวกินชนะนะครับนะฮะท่านลองดูอนาคต อันนี้ก็จะเป็นแบบแผนคร่าวๆจังหวัดขอนแก่น ท่านได้สไลด์ไปท่านลองสแกนดูนะครับ อันนี้เขียนในลักษณะทำให้เราคิด logic ได้ว่าเฮ้ยถ้าจะทำจริงๆ เราควรจะมี ecosystem แบบไหน อันนี้เป็นตัวอย่างของจังหวัดขอนแก่นนะครับ คลิปนี้ยาวประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านะครับ ถ้านั่งดูก็อาจจะยาวหน่อยนึง แต่ท่านลองไปดูนะครับ ถ้าสแกน YouTube ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทางผู้จัดน่าจะมี ดาวน์โหลดสไลด์ให้ทุกท่านได้นะครับ เมื่อกี้กลับมาที่ตรงนี้ครับ Smart Safety ขอนแก่นนะครับ พวกนี้ทุกคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ <coughs> พวกเราอยากทำอยู่แล้ว แต่เป็นสิ่งที่เงินใคร วันนี้เงินใครทุกคนหวังเงินรัฐทั้งนั้นเลย แล้วรัฐมีเงินไหม ถ้ารัฐอยู่กรุงเทพอาจจะมีเงิน แต่รัฐที่อยู่จังหวัดต่างจังหวัดอาจจะไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเงินมันไม่มีวิธีหาเงินมาทำพวกนี้คือสิ่งที่พวกเราทำโครงสร้างเมื่อกี้เกิดขึ้นนะครับ Smart Safety ขอนแก่นพวกนี้นะครับ นี่คือเงินจากการระดมทุนนี่คือเงินจากเทศบาลนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ พอถัดไปปุ๊บมาคุยเรื่องบล็อกเชนนิดหนึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญขอนแก่นเขียนแผน 20 ปีครับ เขียนแผน 20 ปีมันเรื่องของเด็กแล้วฮะอีก 20 ปีข้างหน้า ตอนนี้เหลือ 16 ปี ถ้า 16 ปีข้างหน้า วันนี้ขอนแก่นสิ่งที่ยังไม่เกิดคือ 4 เรื่องนี้ครับ รถไฟความเร็วสูงยังไม่เกิดนะครับ รถรางเบายังไม่เกิดนะครับ ตัวท่าตัว6โมเดิร์นธุรกิจบึงแก่นนครยังไม่เกิด TOD ภูมิภาคยังไม่เกิด 4 เรื่องยังไม่เกิดครับ แต่ภาพที่ท่านเห็นนอกนั้นเกิดขึ้นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนั่นคือ physical ครับ อีก 20 ปีท่านยังจะให้เด็กต่างจังหวัดวิ่งมา Eastern Seaboard หากินกันอยู่ แล้วก็คิดว่าต่างประเทศจะมาลงทุนกับประเทศไทยอย่างนั้นเหรอครับ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดต่อว่า เฮ้ย virtual income มันคืออะไร เราสามารถทำการธุรกิจบนโลกเสมือนได้หรือไม่นะครับ เรามาเข้าใจเรื่องบล็อกเชนกันนิดหนึ่งครับบล็อกเชน Professor Pott Jason Pott นะฮะ อันนี้อยู่ที่ Royal Melbourne University นะครับที่เมลเบิร์นที่ออสเตรเลียเขาบอก บล็อกเชนไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจโดยเทคโนโลยีใหม่ บล็อกเชนไม่ได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตเพราะมีเทคโนโลยีใหม่อย่างเดียวนะ แต่บล็อกเชนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถสร้างเศรษฐกิจใหม่ได้ ในวิธีที่เราไม่สามารถสร้างได้มาก่อน ถ้าท่านเข้าใจบล็อกเชน ท่านจะสร้างธุรกิจสร้างเศรษฐกิจใหม่ได้ในแบบที่พวกเราไม่เคยสามารถทำได้มาก่อน คล้ายๆกับอะไรครับ เหมือนกับว่ายักษ์ออกมาจากตะเกียงแล้วมาบอกเฮ้ย you I ให้พร you 3ประการฮะเพราะฉะนั้นแต่บล็อกเชนมันไม่ใช่พร3ประการ ขอนแก่นใช้บล็อกเชนลองทำแค่ 3 เรื่องครับ 1 โทเค็น 2 Metaverse 3 NFT นะฮะเราตั้งใจให้ชุมชนเข้าถึงเครื่องมือดิจิตอลได้อย่างเท่าเทียม ขอนแก่นพัฒนาเมืองเป็นบริษัท Social Enterprise นะครับแบบไม่แบ่งกำไร เพราะฉะนั้นกำไรของบริษัทพวกผมทั้งหมดจะถูกมาทำเรื่องพัฒนาเมืองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ไปลงทุนในบริษัทตัวที่ทำบล็อกเชนนี้โทเค็นครับเคโกท่านลองสแกน QR code นี่นะครับ ถ้าท่านสแกน QR code นี่นะครับ ท่านได้เคโก100ครับ เดี๋ยวใครสแกนใครได้กระเป๋าเคโกไปแล้วนะครับ สแกนปุ๊บกรอกเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วมี OTP ครับ ใครได้แล้วเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวผมโอนเหรียญให้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมโอนเหรียญเพิ่มให้นะฮะตรงนี้ใครได้กระเป๋าแล้ว อันนี้หนังสือกลตนะครับ เราอธิบายกับกลตกับแบงก์ชาติว่าเราต้องการทำอะไร เหรียญเคโกะเกิดขึ้นนะฮะใช้ได้ที่ขอนแก่น ใช้ได้ที่นครสวรรค์ใช้ได้ที่ระยองนะครับ ตอนนี้เป็นเหรียญแบบส่วนลดธรรมดา ถ้าไม่ใช่เทคโนโลยีบล็อกเชนทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถใช้ของแบบนี้ได้ 2 Metaverse Metaverse 1 หมอลำอีสานเรามีหมอลำอาจารย์คณะผมทำเรื่องหมอลำติวเตอร์ Metaverse ไม่ต้องไปโรดโชว์อีกต่อไป นางงาม Metaverse แล้วก็มีการเรียนออนไลน์กันอยู่ในนั้น เรามี Eon XR เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ข้างในนี้ด้วย NFT ทำอะไรครับ NFT ผมคิดว่าท่านในนี้น่าจะรู้จักพี่สมคิดสิงห์สง คนที่แต่งเพลงคนกับควาย พี่สมคิดสิงห์สงนี่คนนี้ครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เราแกก็วาดรูป ผมก็ให้วาดรูป10รูป แล้วก็น้องๆ น้องคนนี้ครับ วุฒิพัฒน์ครับทำ doodle art รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าครับทำ art ออกมา และเรา gen เป็น NFT ให้ครับพอ NFT มันต่างกับรูปภาพธรรมดาอย่างไร NFT มันสามารถมี Smart Contract ได้ครับ พี่สมคิดขายรูปให้ผม 100,000 บาท ถ้าเป็นแบบเดิม ผมเอารูปขายให้น้องก้อย 100,000 บาท เอ้ย 200,000 บาทกำไรเป็นของผมคนเดียวครับ 200,000 บาท พี่สมคิดไม่เกี่ยวครับศิลปินไม่เกี่ยว แต่ถ้าเป็น NFT เราผูก Smart Contract เอาไว้ว่าการ transaction ทุก transaction นั้น มันจะต้องผู้ศิลปินจะได้ 5% เพราะฉะนั้นเงิน 200,000 บาทที่ผม ได้จาก เงิน 200,000 บาทที่ผมได้จากน้องก้อยมาคือ พี่สมคิดได้ 5% ทันที ในกระเป๋าของเขา โดยพี่สมคิดไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเลยบอกเอาเงิน 5% ฉันมา บล็อกเชนสามารถสร้างอะไรได้ครับ มรดก เราไม่เคยทำได้มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันสร้างมรดกได้ นี่เป็นแค่ 3 ตัวอย่างที่ขอนแก่นใช้นะครับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า Digital as a Utility คือบล็อกเชนเราต้องดูไปให้มันเข้าใจว่าเฮ้ยมันคือไฟฟ้าว่ะ มันคือน้ำ มันคือถนนหนทาง มันคือ utility และวันนี้เราผลักดันนโยบายตัวนี้เข้าไปที่พรรคการเมือง ซึ่งพรรคการเมืองก็รับไปแล้วนะครับบล็อกเชน ของประเทศไทย ก็คือมีพรรคการเมืองหนึ่งรับเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพรรคกำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่วิธีหากินใหม่ของประเทศไทยด้วยนะครับ ไฟฟ้า เมื่อกี้ EGAT หรือแม้แต่กฟผกฟภ สามารถขายไฟฟ้าข้ามประเทศไปที่อเมริกาได้ไหม ไม่ได้ สายส่งไม่มี แต่ถ้าประเทศไทยมีบล็อกเชน คนอเมริกาสามารถมาใช้บล็อกเชนไทยได้ไหม ถ้ามีอินเทอร์เน็ตวันนี้อินเทอร์เน็ตมันไม่มีดินแดนขวางกั้น เพราะฉะนั้นคนอเมริกาสามารถมาใช้บล็อกเชนไทยได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือสินค้าใหม่ของประเทศไทย Impact ครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้ามนุษย์คุยกัน ขอนแก่นคุยกันมา เราสานเสวนา คุยกันเยอะๆ วิสัยทัศน์เราเหมือนกันครับ เรามีเฮ้ยเริ่มเข้าใจเรื่องดิจิตอลมีความยืดหยุ่นครับ อัตราตัวตนต่ำอีโก้ต่ำเพราะฉะนั้นเราสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดในภาพนี้ก็คือการสานเสวนา แล้วก็นี่คือแผนของขอนแก่นอีก 16 ปีข้างหน้า วันนี้เราอยู่ที่snowball ลูกที่ 4 อย่างแรกที่เราหวังคือที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรก 1 นี่คือกราฟเรดาร์ของความโปร่งใสครับ ขอนแก่นจะต้องโปร่งใสกราฟเรดาร์จะต้องกลมขึ้น คนจนขอนแก่นจะต้องหายไป และที่สำคัญที่สุดคือความเท่าเทียมของโอกาส ความเท่าเทียมของโอกาสเลยครับ แหล่งทุน การเข้าถึงเทคโนโลยี การเข้าถึงอาหารปลอดภัย การเข้าถึงแหล่งน้ำพวกนี้ต่างๆ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถ้าเรามีเทคโนโลยีและมีวิธีคิดแบบที่ผมอธิบายมา และสิ่งเหล่านี้แผนทั้งหมดอยู่ under อะไรครับ SDGs เราก็แค่เอา Sustainable Development Goals มาตั้งแล้วเราก็ทำแผนตามนี้นะครับ สุดท้ายคือ วันนี้ประเทศไทย สภาพัฒน์ได้เอาโมเดลคล้ายๆขอนแก่นเนี่ยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการเมื่อปีที่แล้วครับเรียบร้อยแล้ว ทุกจังหวัดในประเทศไทยจากนี้ไปจะต้องมีตรงนี้ครับขอโทษนะมันเล็กไปแดงๆเนี่ย เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี หมายความว่าวันนี้ทุกจังหวัดจะต้องฝันว่า 20 ปีข้างหน้า จังหวัดตัวเองอยากเป็นอะไร เหมือนกับขอนแก่นฝันออกมา เพราะฉะนั้นของเราสามารถฝันได้และเรามีโมเดลในการหาสตางค์มาสร้างฝันของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยถ้าการเมืองดีขึ้นแบบทุกคนหวังวันนี้ ยิ่งดีขอนแก่นยิ่งเดินเร็ว แต่ถ้าประเทศไทยกลับไปเป็นเหมือนเดิม ขอนแก่นก็เดินได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ ลองพิจารณาดูว่าวันนี้แผน redundancy redundant ของเมืองของเรานั้น เราควรจะทำอย่างไรนะครับ รอบนบันไดเลื่อนแบบเมื่อกี้ หรือว่าเริ่มลุกขึ้นมา วันนี้บันไดเลื่อนประเทศไทยยังไม่ได้เลื่อนเลยนะครับ เพียงแต่ดีใจว่ามีช่างมาซ่อมนะครับ ใช่ไหมครับ วันนี้บันไดเลื่อนประเทศไทยเลื่อนยังก่อน ทุกอย่างยังไม่มีอะไรครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม วันนี้ช่างเพิ่งเดินมาที่บันไดเลื่อน และไม่รู้ว่าจะซ่อมบันไดเลื่อนนั้นได้หรือไม่ ผมคิดว่าพวกเราควรจะลุกขึ้นมาเดินเองแล้ว ถ้าเราเดินเองแล้วเขาซ่อมบันไดเลื่อนได้ เราไปถึงจุดหมายเร็วขึ้น ถ้าเราไม่เดินเอง และเขาซ่อมบันไดเลื่อนไม่ได้ เราอยู่ที่เดิม การอยู่ที่เดิมคือการถอยหลังนะครับ สุดท้ายครับ สุภาษิตกรีกบอกว่าสังคมจะยิ่งใหญ่ครับ ถ้าชายชราปลูกต้นไม้ที่รู้ดีว่าตัวเองไม่มีวันได้อาศัยร่มเงา พวกเรา KKTT ก็ทำแผน 20 ปีข้างหน้าให้เมือง เพื่อให้เมืองนั้นสามารถเดินเองได้ในทุกสภาวะ นี่คือ redundance ที่พวกท่านบอกว่า safety นั่นแหละครับ นี่คือ safety ของชีวิตลูกหลานท่าน เพราะฉะนั้นนี่คือ safety ที่ใหญ่มากๆ ที่พวกเราอยากจะพูดให้ท่านฟังวันนี้ ขอบคุณมากครับ